สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอล Intensive Gum Care พิสูจน์เลย ดูแลปัญหาเหงือก 10 วัน ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา กล้องวงจรปิดวาตาชิ เราดูแลคุณมากกว่าใคร รับประกัน 3 ปีเต็ม Call Center 1795
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทรพร้อมด้วยทีมงาน Now 26 ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ กับทีมงานแล้วก็ ผู้คนที่เกี่ยวข้อง กับนิตยสาร รอยแกมเพชร นะครับ ทำมา 25 ปี สุดท้ายก็เดินลอยตามรุ่นพี่สกุลไทยบางกอกอะไรที่ไปก่อนหน้านี้ ฉบับสุดท้าย 16 ธันวา แล้วก็เลิกลากันไปนะนี่ก็ทำมาจะต้องนะแล้วก็ยังมีนิตยสารหูแมกกาซีนนี่ก็เลิกเหมือนกันนะ เขาว่าเศรษฐกิจดีนี่หว่า นะทำไมมันปิดกันล่วงผอยล่วงผอยเลย แล้วผมจะอยู่ได้ อยู่รอดตลอดฝั่งไหมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นระหว่างที่ชมอยู่เนี่ยมีให้ชมก็รีบชมนะแล้วก็ จะต้องส่งไลน์เลยก็รีบทำนะเดี๋ยวเวลาไม่มีขึ้นมาเหงานะจะบอกให้ อ้าวเศรษฐกิจดีไม่ดีไม่รู้ล่ะ แต่ว่าการจัดลำดับความสามารถในการแข่งขันนี่ ของเราถูกถีบล่วงมา2 point 2 อันดับเดี๋ยวรายละเอียดจะคุยในช่วงหน้านะเป็นการจัดของที่เขาเรียกว่า World Economic Forum นะ แต่สำหรับตัวเลขที่มันบอกว่าเศรษฐกิจดีเนี่ยมันก็มีนะเอาอย่างนี้เอา ล่าสุดเขาดูตัวเลขการใช้พลังงานในช่วง 9 เดือนแรก ของปีนะอันนี้กระทรวงพลังงานเขาทำตัวเลขมา ในเชิงการใช้น้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้น 4.8% 4.9% ในเชิงการใช้น้ำมันเนี่ยน้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้นน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราใช้กันวันละ137 ล้านลิตรต่อวันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรา เห็นน้ำมันมันถูกเราก็ใช้เยอะ ในเวลาเดียวกันการใช้ไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้น 4.9% นะ 137,424 ล้าน ยูนิต แล้วที่สำคัญคือค่า FT ตอนนี้ติดลบนะหมายความว่าท่านจ่ายน้ำมันจ่ายค่าไฟไปเท่าไหร่ ค่า FT เมื่อก่อนบวกตอนนี้กลายเป็นติดลบนะติดลบ33สตางค์ใช้มากก็ติดลบมากนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ อ้าวยังมีข่าวดีนะอย่างเช่นใครที่รอ ทางอะไรทางพิเศษ ที่ จะทำนะมอเตอร์เวย์นะ นี่ตอนนี้มาถึงขั้นตอน จัดซื้อจัดจ้างประมูลเซ็นสัญญากับเอกชนนะ หลักๆจะมี2สายนะสาย6ทางหลวงหมายเลข6บางปะอินสระบุรีโคราช อันนี้ บอกเลยว่าขณะนี้เนี่ยได้เซ็นสัญญาเพิ่มขึ้นแล้ว นะทั้งหมดเนี่ย แบ่งออกเป็นการก่อสร้างเนี่ย40 ตอน นะ ประมูลแล้วได้แล้วนะ25 ตอน ลงนามไปแล้ว21 ตอนเหลืออีก4 ตอนจะลงแล้วก็เดี๋ยวกลางปีลงอีก15 ตอนเพราะฉะนั้นในแง่ของการใช้เงิน 70,000 ล้านเนี่ยมีข้อกำหนดไหลลื่นแล้ว ส่วนอีกสายหนึ่งคือทางหลวงหมายเลข 81 บางใหญ่กาญจนบุรี 43,700 ล้านประมูลแล้วทั้งหมดเขาหมดเนี่ย25 ท่อน ประมูลแล้วเนี่ย9 ท่อนลงนามสัญญากับผู้ก่อสร้างเนี่ยมันไปสร้างเนี่ย7 ตอน รอกลางปีนี้อีก2 ตอนส่วนที่เหลืออีก16 ท่อน16 ตอนเนี่ยจะเปิดประมูลไปจนถึงสิ้นปีนี้นั้นหวังได้ว่าในปี 2563 เราจะได้ใช้มอเตอร์เวย์ไปทางภาคอีสานสักทีหนึ่ง หลังจากที่เรามีมอเตอร์เวย์ไปภาคตะวันออกนะแต่ว่าแล้วก็มอเตอร์เวย์ที่เป็นวงแหวนตะวันออกนะเส้นบางปะอินบางนาเนี่ยแต่ต่อไปเราก็จะต่อเลยจากบางปะอินวิ่งจูดโคราช จากบางใหญ่วิ่งจูดไปกาญจนบุรีประมาณต้นปี 2564 ปีนี้ปี 2559 ปลายปีก็บวกไปอีก3 ปี 4 ปี อย่าเพิ่งรีบตายนะครับจะได้ไปใช้ทางด่วนมอเตอร์เวย์กัน ส่วนเรื่องของความเป็นไปของเศรษฐกิจที่ดีๆอีกตัวหนึ่ง ดัชนีภาวะเศรษฐกิจรายครัวเรือนของธนาคารกสิกรไทย ตอนนี้อยู่ที่ระดับ 44.2 ดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 2 เหตุผล นะในแง่ราคาสินค้าปรับลงค่าใช้จ่ายไม่รวมหนี้สินลดลงมีสภาพคล่องมากขึ้นมีความกังวลในการชำระหนี้ลดลงแต่ ใจคอที่ไม่ค่อยดีเนี่ยของครัวเรือนก็คือมองไปข้างหน้าความมั่นอกมั่นใจเรื่องของรายได้เนี่ยชักไม่ค่อยแน่ใจมันมีข่าวไอ้บริษัทนั้นจะปิดบริษัทนั้นจะเลิกนะโดยเฉพาะผู้คนที่อยู่ในวงการเนี่ย วิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์นิตยสารนี่กระเจิดกระเจิงไปหมดแล้วเนี่ยอย่างที่เพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยอย่างน้อย2 ฉบับนะพลอยอะไรพลอยแกมเพชร แล้วก็ยังมีฮูอีก2 เล่มปิด จะเลิกนะก็คงจะเป็นภาวะเศรษฐกิจแข่งขันไม่ไหวคนอ่านน้อยอะไรก็สุดแท้แต่ ส่วนในสหรัฐอเมริกาขณะนี้เนี่ยเขามีการดีเบตกันระหว่างคลินตันกับทรัมป์ คือผมพูดแล้วมันจะไม่สุภาพนะมันเป็นการเลือกตั้ง ที่ผู้นำที่จะมาให้เลือกสองคนเนี่ย มันไม่ค่อยจะถูกแก๊ปเลย แล้วก็ อย่างทรัมป์เนี่ยมันหามมาก นะคนก็ห่วงกันเนี่ยเขาก็บอกเอ๊ะเนี่ยถ้าทรัมป์มาเนี่ยนะ อาจจะมีผลนะต่อเศรษฐกิจโลก แต่คลินตันถึงจะสวยถึงจะดูดีอะไรก็ตามทีชีก็70กว่าแล้ว แต่ว่าความนิยมจริงๆก็ไม่เท่าไหร่ นั้นผมเชื่อว่าอำนาจของฝ่ายบริหารของสหรัฐหลังการเลือกตั้งเนี่ยคงจะไม่มาก เพราะว่ามันถูกดึงแข้งดึงขา ขณะนี้ที่ธนาคารกลางสหรัฐยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงสุดท้ายของโค้งสุดท้ายของการจะเลือกตั้งพอผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยผมคิดว่าประชุมกลางปีเนี่ยคงจะมีประชุมปลายปีเนี่ยคงจะมีการขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างแน่นอนซึ่งก็สอดคล้องกับทางศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรไทยเขาก็มองว่าครึ่งหลังเดือนสุดท้ายของปีนี้หลังเลือกตั้งประธานาธิบดีเสร็จแล้วน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งหนึ่งแล้วปีหน้าอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ย2ครั้ง สิริรวมก็คงจะขึ้นดอกเบี้ยไปประมาณสัก75สตางค์จากปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่50ตังค์ก็จะเป็นบาท25ของเราก็บาท50 1.50% เอาละครับโดยสังเขปขณะนี้เอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาลองดูซิว่า หลังจากทำอะไรไปต้อง108,000ประการนี่นะในเชิงของการมองจากข้างนอกเข้ามา ความสามารถในเชิงการแข่งขันของประเทศไทยเอาไปเทียบในตารางโลกเนี่ย มันดีขึ้นเลวลงยังไง รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่2ของ Money Go Round นะครับอย่างที่ผมเรียนให้คุณผู้ชมทราบในช่วงที่แล้วว่า คือ เวลาเราจะดูความเป็นไปในประเทศของเราเนี่ยบางครั้งเราพูดกันเองมันก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่ว่ามันก็มีการดูจากที่ข้างนอกเขาทำในลักษณะของการจัดอันดับความน่าเชื่อถืออันนี้ก็จะเป็นพวก Standard and Poor Moody Investor Service Fitch Rating อะไรนี่ก็ว่าไปแล้วมันก็มีวิธีจัดอีกวิธีหนึ่งคือวัดความสามารถในการแข่งขัน ไอ้เนี่ยเราไม่ได้ไปจ้างเขาจัดนะมันก็จัดของมันไปแต่ว่าเขาก็จะเผยแพร่ข้อมูลนะ ในเชิงของความสามารถในการแข่งขันซึ่งเป็นรายงานดัชนีความสามารถในการแข่งขันซึ่งจัดโดย World Economic Forum อันนี้มันก็เป็นองค์กรเอกชนที่ตั้งขึ้นมาอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะแล้วก็จัดประชุมประจำปีเชิญผู้นั้นคนนี้มาพูดเนี่ยแต่ว่าไอการที่เขาจัดเนี่ยมันก็ทำสะท้อนภาพว่ามันดีขึ้นเลวลงยังไง ประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดถึงอันดับความน่าเชื่อถือ ที่เรียกว่าที่ S&P ไอเนี้ยเรา B 3ตัวบวกแล้วก็ไม่ไปไหนอะไม่ดีขึ้นเลย แต่ในแง่ถ้าวัดเป็นในเชิงความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันปรูดปราดกว่าเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเฮ้ยมันจัดทั้งโลก เอา138ประเทศเนี่ยที่มันมีข้อมูลมานั่งแรงกิ้งแล้วมันก็นั่งดูรายละเอียดเลยว่าตัวนั้นดีตัวนี้ไม่ดีตัวนู้นอะไรเงี้ยนะ ประเทศไทยอ่ะไม่เคยติด top 10 เลย ไม่เคยอยู่ในกลุ่มพวกนี้เขาเลยเนี่ย top 10 นี่ top 10 สวิตเซอร์แลนด์สิงคโปร์อเมริกาเนเธอร์แลนด์เยอรมันสวีเดนอังกฤษญี่ปุ่นฮ่องกงฟินแลนด์ เราไม่เคยอยู่ในพวก top 10 เลย top 20 ก็ไม่เคยอยู่ใน1ใน20เลยแล้วเราอยู่ตรงไหน เราอยู่ประมาณนี้30 กว่าถึง40นะแถวๆนี้ ในช่วงปีนี้ล่าสุดของปี 2559 เนี่ยจากการจัดอันดับความน่าเชื่อจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันโลกเนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้ คือคะแนนเต็ม7เนี่ยนะคะแนนเต็ม7เนี่ย ปีที่แล้วเราได้ 4.6 ปีนี้ก็ได้ 4.6 คือสอบ2ครั้งคะแนนเท่ากันนะ แต่ว่าอันดับร่วงครับ ปีที่แล้วเราอยู่อันดับที่32ปีนี้ร่วงมาเป็น34อ้าวเอ๊ะเขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยดีขึ้นปรับปรุงบ้าบอโทษปรับปรุงเยอะแยะตะแปะนะไม่ใช่บ้าบอคอแตกปรับปรุงเยอะแยะตะแปะเอ๊ะทำไมอันดับความสามารถในการแข่งขันมันถึงได้ถอยลง คำอธิบายก็น่าสนใจนะคำอธิบายก็คือว่า คนอื่นเขาทำได้ดีกว่าที่เขาไล่อันดับมาคนอื่นเขาทำได้ดีกว่าลองดูสิครับว่าเราทำดีตรงไหนบ้างอ้าวเช่นนี่ เอาฉายหนังตัวอย่างให้ดู ถ้าด้านเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยปีที่แล้วอันดับ27ปีนี้13แสดงว่าการบริหารจัดการในเชิงของเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยดีขึ้น เป็นเรื่องเป็นราวมีเป้าหมายชัดเจน ไอ้เรื่องการอินโนเวชันคิดค้นนวัตกรรมอะไรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะขึ้นมานิดเดียว3 ปอยอาจจะมีโครงสร้างมีกระทรวงดิจิทัลมีความจะทำนู่นทำนี่แต่ที่น่าสนใจคืออันนี้ครับ ความน่าเชื่อถือของตำรวจ <laughs> แสดงว่าไถน้อยลงไง นะ จากเดิมเนี่ย112นะ ตอนนี้เหลือ61แสดงว่าดีขึ้นมากเลยนะมันสวนความรู้สึกของผู้คนหรือเปล่าผมไม่รู้อะแต่เขาอาจจะไปดูจากอะไรก็สุดแท้แต่ ส่วนในเชิงคุณภาพทางด้านการศึกษาก็ต้องยอมรับว่า เราก็ยังปรับขึ้นมาในทิศทางที่ <coughs> ประทานโทษไม่น่าพึงพอใจ อันนี้คือภาพรวมคำถาม <coughs> ประทานโทษคำถามก็คือว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างก็ไปวัดความแข็งแกร่งดูถ้าไปเทียบประเทศในแถวๆนี้เนี่ย ไม่น่าห่วงเลยนะครับ ถ้าเอาประเทศอาเซียนรวมกันบวกกับอีก3ประเทศเนี่ยเราอยู่ตรงกลางประมาณเบอร์6สิงคโปร์เบอร์1ญี่ปุ่นเบอร์2มาเลเบอร์3เกาหลีใต้จีน <coughs> เราเบอร์6ไปวิจารณ์ตำรวจหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันจามเฉยๆเลยนะ ถ้าเทียบอันอื่นอีกล่ะ ถ้าไปวัดดูตัวอื่นเรามีอะไรน่าสนใจไหมนะก็ต้องบอกว่าในแง่ของความสามารถในเชิงแข่งขันเนี่ยเรายังสู้จีนไม่ได้สู้เกาหลีไม่ได้สู้มาเลไม่ได้แต่เราก็มีความเหนือชั้นกว่าคนอื่นอันดับกลางๆ คราวนี้เมื่อได้ตัวเลขพวกนี้มาเนี่ยปฏิกิริยาของคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น ทางหน่วยงานเศรษฐกิจหรือรองนายกเศรษฐกิจหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขามองยังไง ติดตามช่วงหน้า เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round นะครับต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับที่ส่งไลน์เข้ามาทำให้ผมทำรายการพรุ่งนี้ Special Money Go Round วันพฤหัสบดีได้สะดวกขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดระหว่างชมอยู่ยังจะส่งมาเพิ่มก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะวันศุกร์ผมไม่อยู่ วันศุกร์ผมไปเที่ยวนะครับทำเที่ยวเที่ยวแบบนี้แหละดี ส่วนเรื่องของการจัดความสามารถในเชิงแข่งขันเนี่ยไปถามคนเกี่ยวข้องอะไรอย่างเนี้ย เลขาสภาพัฒน์ ก็บอกว่าขีดความสามารถของไทยเนี่ย ในเวทีโลกนี่ก็ต้องถือว่า น่าพึงพอใจ นะน่าพึงพอใจไปได้นะเพราะว่าลำดับลำเดับอะไรเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ละนะแต่ประเด็นก็คือว่ามันยังมีงานจะต้องทำเยอะ ไปถามรองนายกที่ดูแลโดยตรงเนี่ยนะ คือคะแนนเท่าเดิม แต่ว่าอันดับถูก ร่วงลงไป2 point 2 ประเทศ2ลำดับ ก็โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาแกบอกว่าอันนี้เป็นจุดที่แกเห็นด้วยว่าเรายังมีปัญหา แต่ว่าถ้าดูในแง่ของการบริหารจัดการในเชิงของเศรษฐกิจก็ต้องถือว่าน่าพอใจนะอันดับตกคะแนนเท่าเดิมแต่เทียบกันในภูมิภาคเรื่องดีกว่านะคนอื่นก็ร่วงนะมาเลก็ร่วงฟิลิปปินส์ก็ร่วงนะร่วงกันเยอะเหมือนกันอินโดก็ร่วง เวียดนามเลยร่วงลาวร่วงทั้งนั้นอ่ะเพียงแต่ว่าขณะนี้ของเราก็ร่วงไปสองลำดับเท่านั้นไม่ร่วงเยอะแต่ว่าแน่นอนก็มีการปรับเปลี่ยนอะไร จะเป็นอะไรก็สุดแท้แต่ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจขณะนี้เนี่ยทางคุณสมคิดก็บอกว่าโอ้ยแน่ใจเลยปี 2559 นี่เศรษฐกิจ 3.2 นี่แน่นอน นะตามเป้าที่ตั้งไว้เลยก็สอดคล้องนะล่าสุดนี่ทาง ธนาคารกสิกรไทยทางศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรไทยนี่ปรับอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจขึ้นมานิดหน่อย จากเดิมเนี่ย 3% ของใหม่ 3.3 นะแล้วยังมีแรงส่งไปในปีหน้าด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่มีคือผมก็พูดทั้งดีทั้งดีทั้งไม่ดีสลับกันแหละเรื่องข่าวอ่ะก็ว่ากันตามข้อเท็จจริงแต่แน่นอน ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้มันต้องชะลอตัวนะนี่การคาดการณ์ในปี 60 เนี่ยก็ยังมองว่าเป็นดีนะเมื่อวานนี้ผมคุยให้ฟังว่าทาง ADB บอก 3.5 แต่ของกสิกรไทยบอกว่าปีหน้าเนี่ย 3.3 ส่งออก ADB ว่าประมาณ 0% ทางกสิกรไทยบอกว่าประมาณ 0.8 คือเป็นตัวเลขบวกละส่วนหนึ่งก็คือการอุปโภคบริโภคเร่งตัวขึ้นรายได้เกษตรกรดีขึ้นบริโภคภาครัฐเนี่ยดีขึ้นส่งออกคงจะติดลบน้อยลงสุดท้ายก็คือในแง่การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยอาจจะยังขับเคลื่อนได้ช้าแต่ว่าการส่งออกก็จะติดลบน้อยลงก็ดีนะครับคือถ้าพูดถึงข่าวบางอันท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่ถ้าเกิดดูข่าวบางกลุ่มมันก็ไปได้นะตลาดหุ้นวันนี้ตอนเช้าจนถึงบ่ายๆก่อนจะปิดตลาดนี่ก็ดูดีพอใกล้จะปิดตลาดไม่รู้เกิดอะไรขึ้นขายก็ดูตลุดเลยแต่มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็มากกว่าเมื่อวานเล็กน้อยเท่านั้นเองนะเมื่อวาน 34,000 วันนี้ 38,000 แต่หุ้นตกลงมาเกือบ10 จุดหลุด 1,480 อ้าวแล้วใครซื้อใครขายล่ะ วันนี้กองทุนรวมขายสุทธิกลับมาใหม่ครับขายสุทธิคนอื่นก็ซื้อป่อแปะป่อแปะหุ้น5อันดับอย่างนี้หุ้นตัวใหญ่ต้องตก นะอันนี้หุ้นตัวใหม่มาเข้าน้องใหม่เข้ามานะครับเป็นของบางจากเรื่องไอ้ power อะไรเนี่ยขึ้นราคา underlying นี่10 บาทเข้ามาตลาดก็กำไรแค่70 ตังค์ IRPC ขึ้นมา8 สตางค์ที่เหลือลงหมดนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ Advanced Info Service แล้วก็ CPO หรือว่า 7-Eleven นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ Money Go Round ผมวีระ ธีรภัทรแล้วก็ทีมงาน NOW26 ลาคุณผู้ชมด้วยเวลาเท่านี้แต่พรุ่งนี้ พลาดไม่ได้นะ Special Money Go Round คำถามและความเห็นที่ส่งมาเลิศ แล้วก็จะตอบกันแบบสนุกสนุกมันๆพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ